เมื่อวาน 300 วันนี้ลดเหลือ
มากินสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ มากินเกี๊ยว หมูแดง หมูกรอบนะครับ
แดดแรงมาก เข้าสวนหน้าโดนแดดตลอดเลยค่ะ หน้าก็คล้ำง่ายมากค่ะ แต่ช่วยบำรุงมากค่ะ สีม่วงแบบนี้ค่ะ
หมูกรอบ ทักทายครับผม เข้ามาแล้ว ถูกใจผมหน่อยนะ ถูกใจแล้วก็ติดตามผมหน่อยนะ มากินเกี๊ยว หมูแดง หมูกรอบ มากินอาหารเย็นด้วยกัน เกี๊ยวตัวใหญ่ๆเลย น่ากินไหม มากินอาหารด้วยกัน คนสวย ไปไหนมาคนสวย เกี๊ยว หมูกรอบ หมูแดง อายุ 38 ปีบริบูรณ์ เข้ามาแล้ว ถูกใจ ถูกใจอย่างเงี้ยแล้วก็ติดตาม ติดตามแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆนานๆนะครับ อยากหนีไปไหนครับในความเป็นพี่เป็นน้อง เพื่อนกันนะครับ ใช่ครับ สวัสดีสามคนดู เข้ามาแล้วถูกใจอย่างนี้ผมหน่อย ถูกใจปั๊บติดตามขอคนละดวงนะครับ ขอหัวใจคนละดวง หมูกรอบ อร่อยครับผม หมูแดงหมูกรอบเลย ชิ้นเบอร์เริ่มเลยเนี่ยหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆ แอด ผมอ่านหนังสืออังกฤษไม่ออกนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ถูกใจเยอะๆถูกใจติดตาม ติดตามแล้วอยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆนะครับ ผมขอผู้ติดตาม สัก200,000 sub 200,000ไลค์200,000ผู้ติดตามได้ไหมครับ โอ้ Apple Watch ครับผมซื้อมือสองเข้ามาครับ ผมไม่มีเงินซื้อผมซื้อมือสอง โอ้นาฬิกา ผมซื้อมือสองเข้ามาครับพี่ สวัสดียามเย็นมากินข้าวด้วยกันนะครับ เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบ อยู่ดีกินดีไหมครับไม่ครับ กิน แล้วแต่ครับแล้วแต่ปัจจัยแล้วแต่เงินครับ ถ้ามีปัจจัยหน่อยก็กินข้าวนอกบ้าน ถ้าไม่มีเงินก็ กินนอกในบ้านอย่างเงี้ยครับ ผมขอสัก200,000ไลค์ได้ไหมครับ200,000ไลค์200,000ผู้ติดตาม200,000คอมเมนต์ ถ้าผมได้500,000ผมทำเสื้อ YouTube แล้วก็เสื้อกันหนาว YouTube หมวก YouTube แจกพี่ๆน้องๆที่ติดตามผมนะครับก็ติดตามผมถ้าผมได้ยอดตามฝัน ผมจะนำเสื้อแจกทุกคนเลย ใช่ครับ200,000ครับ ก็พูดไปเรื่อย ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้คนติดตามก็น้อย อย่าคือคนบ้าอย่าว่าคนเบาอย่างผมเลย ผมก็ความฝันเนี่ย ไม่รู้ถึงไม่ถึง200,000 ซับ ได้1,000 คนผมก็ดีได้1,600 กว่าคนผมก็ขอบคุณมากแล้วครับ จะมีวาสนาไหมเนี่ย200,000 300,000 ซับเนี่ยคงไม่มีวาสนาผมก็พูดไปเรื่อยหรอก ก็มีวาสนาผมน่าจะได้200,000 ซับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ได้ครับเพื่อน หลงใส่พริกเยอะไปหน่อย ใครติดตามผมแล้วก็ติดตามกันยาวๆนานๆนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับอยู่เพื่อนกันไปจนวันตายนะครับ ถูกใจอย่างไงผมเยอะๆนะถูกใจติดตามเยอะๆนะครับ ถ้ามีวาสนาต่อกัน หรือผมมีวาสนา ผมมีได้สัก2-3 แสนซับ ผมนอนแล้ว ถ้านอนดึกหน่อยก็ประมาณ3 ทุ่มครับถ้านอนเร็วก็2 ทุ่มครับ ส่วนมากนอน2 ทุ่มครับ เพราะโรคไม่ให้นอนดึกครับเดี๋ยวเป็นโรค เต้นไม่ได้ครับผมไม่ค่อยสบาย ดูหน้าดิครับหน้าดำคล้ำเครียดอย่างนี้ผมจะให้ผมเต้นแบบไหนครับ ผมอยากให้อยู่กับผมนานๆนะครับอยู่กับผมนานๆได้ยิ่งดีครับ ขออนุญาตกินยานะครับกินข้าวกินยา กินยา
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ วันนี้ไม่พูดน้อยจังวะ หืม วันนี้อารมณ์ไม่ดีเหรอ
กินข้าวกินยานะครับ โอ้ย พี่ๆกินข้าวยังกันครับพี่กินข้าวยัง โอ้มีคลิปแสงลุงครับ อยู่ด้วยกันครับ
โยนไปทั่วเนาะ เดี๋ยวจะเสกคาถาให้เอาไหม ที่ว่าไม่มีในเรื่องบาปจริงๆอะลองสักหน่อยไหม ลองวิชา อาจารย์ดูไหม
อาจารย์หาอะไรหน้าอย่างเงี้ยนะอาจารย์
<laughs> เอามาทิ้งแต่อาจารย์อาจารย์จะลองหาวิชาให้
ตอนเด็กไม่ค่อยดีครับตอนเด็กชีวิตผมไม่ค่อยดีลำบากครับ เข้ามาแล้วผูกใจติดตามผมหน่อยนะ หน้ากายที่เห็นมันพังแล้ว ต้องไปซ่อมแต่ยังไม่มีเงินซ่อมเลย ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่เข้าใจชีวิตตัวเองเหมือนกัน ผมขอแรงใจคนละผู้ติดตามคนละถูกใจคนละผู้ติดตามนะครับขอแรงใจ อยู่กันแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆนะครับ นี่เขาไม่ชอบที่หน้าผมมั้ง เนาะน่าจะเป็นไปได้ ใครจะชอบคนที่โลกแบบนี้ ไม่มีคนดูผมเลยไม่มีใครคุยกับผมเลย เคยครับ ตอนนี้ก็เคย ตอน เคยอ่ะผมไม่เคยสู้คนผมสู้คนไม่ได้ครับ
แก้ปวดถึงสวรรค์ ได้ปวดก้อนโคกี้ลดได้ไหม
ผมขอแรงใจผูกใจผมติดตามให้ผมติดตามแล้วก็อยู่กับผมยาวๆนะครับ แชร์ผมคิดครับผมได้300,000ไลค์เมื่อไหร่300,000ผู้ติดตาม300,000 sub เมื่อไหร่ ผมทำเสื้อ YouTube ทำเสื้อกันหนาว YouTube หมวก YouTube แจก FC ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเย็นๆ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน อยู่กับผมยาวๆนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ไม่นอนดีแท้ นะ ไม่นอนดีแท้ ไหล ไหล ไหลวะ อืม นอนดีแท้ อืม ไม่มีคนหยอกอ่ะ
ไม่มีใครดูเลยไม่มีใครคุยกับผมเลย เดี๋ยวผมขอลงแล้วก็ไลฟ์ใหม่ได้ไหมครับเราผมขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ